ໂອ້ ງົວໝູ. ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ພົບພໍ້ກັບປ້າຈ່ອຍອີກແລ້ວເນາະ. ຢ່າດື້ລູກ ນັ່ງຊື່ນີ້.
ເບິ່ງ.
ເອີ ເບິ່ງງົວນະ ຮ້ອງປ້າລຸງເບິ່ງງົວນະ.
ມານີ້.
ໃສ ນີ້ໃສ ອຶບ ອ່ະ ໃສ ອຶບ. ທຸຈ້າກ່ອນ ທຸຈ້າກ່ອນ ທຸຈ້າກ່ອນ. ບໍ່ເອົາ ບໍ່ເອົາໂທລະສັບ ບໍ່ເອົາລູກ ບໍ່ເອົາ. ໃຊ່ງົວເດ້ ງົວພຸ້ນນະ ງົວໃຫຍ່ນະ ມັນຊິເຂົ້າມາຫັ້ນນະ. ປິດໄວ້ປະຕູນະ ຢ້ານ. ໝູບໍ່ ແມ່ນບໍ່ລູກ ແມ່ນບໍ່ ອາໝູ?
ແມ່.
ເອີ ງົວ.
ແມ່.
ງົວໝູ. ຮະ ຮະ ເພິ່ນມາໄລ່ ເຫັນບໍ່ ວ່າເພິ່ນຂີ່ລົດມາໄລ່.
ແມ່.
ມື້ນີ້ພາວາສະໜາຂີ່ລົດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢາກຂີ່ລົດເນາະ. ມື້ອື່ນກໍຄືຊິເບືອກ່ຽວເຂົ້າຄືເກົ່າແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກັບຢ້ານຝົນຕົກແດ່ພີ່ນ້ອງ ເປັນວັນພະເນາະ. ໂນ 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 ງົວນະລູກ. ທຸຈ້າແດ່ ທຸຈ້າແດ່ ຈ້າ ແບບຈ້າງາມໆແດ່. ໃສ ຢູ່ໃສລູກ ງົວນະ? ໃຊ່ພໍ່ບຸນເຮົານະ? ໃສ ງົວພີ່ນ້ອງ ງົວກິນຫຍ້າຄືວ່າ ໃຊ່ໄກ່ກຸກໆນີ້ເດ ຮະ ໃຊ່ໄກ່ເດ້ ມອງໄມ່ພໍນະ. ເມື່ອກີ້ນີ້ນອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຕື່ນແລ້ວ
ແມວ
ແມວ ແມວ ແມວ. ກິນບໍ່ໄສ້ກອກ ກິນບໍ່ຂອງພໍ່ບຸນ? ແມວ ແມວ
ແມວ ແມວ.
ໃຫ້ຂະໜົມໄໝ?
ແມວ. ອຶບ
ໄດ້ລູກ ຕື່ນນະບໍ່?
ຕື່ນນະ
ຕື່ນນະ.
ຈ້າ.
ກິນຫຍັງ ກິນຫຍັງ ກິນຫຍັງ?
ກິນໄສ້ກອກພໍ່ບຸນ.
ໄສ້ກອກບໍ່? ໄປ ກິນໄສ້ກອກກໍເປັນອັນນີ້.
ເອີ ສຽງໄດ້ຍິນບໍ່ ສຽງກົບຮ້ອງ?
ໄດ້ຍິນບໍ່ສຽງກົບ?
ໄດ້ຍິນບໍ່? ເພິ່ນຢາກກິນແດ່ເວີຍ.
ກິນບໍ່?
ຂະໜົມ ເພາະວ່າເພິ່ນເຄີຍກິນເດ້.
ເອົາຫໍ່ໜຶ່ງປະ ແກະເອົາຫໍ່ໜຶ່ງຈ້ະ.
ເພາະວ່າເພິ່ນເຄີຍກິນເດ້.
ນັ້ນເນາະ ໂຕກ່ອນ.
ເອົາຫໍ່
ໜຶ່ງ ນີ້ຈ້ະ.
ເພາະວ່າເພິ່ນເຄີຍກິນເດ້.
ໄປ ໄປກ່ອນ.
ກິນປຸ້ງໃຫຍ່ເລີຍຄ່ະ.
ບາຍບາຍ
ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ ທຸຈ້າກ່ອນ.
ບາຍບາຍ.
ມັນມາແລ້ວ ເພິ່ນໄປຊີ້ໃຫ້ເບິ່ງງົວໃຫຍ່.
ງົວໃຫຍ່ບໍ່? ໂອ້
ໄປຊີ້ໃຫ້ເບິ່ງງົວໃຫຍ່ມາແລ້ວ. ໃຊ່ແລ້ວ.
เห็นบ่ ปิดไว้ ปิดไว้ บัดนี้ย่านงัวมานี่ ปิดไว้ ปิดไว้ ย่านงัวเนาะ ใช่ลูกงัวนะ กินแน่ กินแน่ มา แม่จ่อยกินแน่ แม่จ่อยกิน เออ มันบ่มาหรอก มันบ่เข้ามาหรอก เฮาอยู่ในรถ เออ เฮาอยู่ในรถอยู่ มันบ่เข้ามาหรอก มา แม่สิกิน มา มา เอามา เอามา แม่จ่อยสิกิน เอามา แม่สิกินนี่ มา กินแน่ กินแน่ ฮ้องป้าลุงกินนำแน่ มา มา มาจ้ะ เฮ็ดซี่ เฮ็ดซี่ มา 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 มากินนำวาสนาเด้อ ใหญ่บ่ ใหญ่กว่างัวอีหมีเจ้าบ่ หมู ลูกบ่ งัวพันธุ์ลูกหล่ะ นี่งัวพันธุ์ มาแม่กินได้มะ อ้ำ มัม มัม เคี้ยวให้มันแดกๆ เด้อ โอ้ย เพิ่นถิ่มไปทุกที่ พ่อบุญสิหายเพิ่นเฮ้ย <coughs> พ่อบุญสิบ่ให้มานำได้เฮ้ย ถิ่มไปทุกที่ หมดจื้อเลยลูกเอ้ย หมดจื้อรถพ่อบุญเว้ย พ่อบุญหายได้นี่ ให้สิกินมาที่ มาแม่สิกินนี่มา กินแน่ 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 ใส่ก่อน แซ่บเนาะ แซ่บเนาะ ของเซเว่นนะ ลูกก็จิ้ม ลูกเสียดาย แม่กิน มาแม่กินเนาะ บ่หายบ่ อยากกินของพ่อบุญเด้อ กินของพ่อบุญเด้อ ฮะ ใส่ว่าช็อตนี่เบิ่ง คลิปน้อยล่นเลย สิดแฮงโพด คลิปน้อยจนล่น เออ ตัวสิดแฮงอะ มันก็ล่นละ เอาอันเดียวก็พอแล้วลูกละ อะไรแท้ อะไรอันแท้ มา มาให้แม่กินเลย กัดน้อยๆ กัดน้อยๆ เคี้ยวให้มันแหลกๆ ก่อนเด้อ ขอบใจเออ กินมาอยากอะ มีแฮงเด้อ สาวป้อน แซ่บแท้เด้ เบิ่งงัวมันใหญ่นำเด้อ งัวใหญ่ครับ เลย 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 ป้อนแม่ ป้อนแม่ เอามา มา มา สิกินมา สิกัดถิ่มไหม ดูแล้วกัดถิ่มกัดเชีย แซ่บบ่เลย แซ่บบ่เลย ฮะ งัวฮะ มาอีกละ เห็นบ่ โอ้ย สิกะเฮ็ดเนาะ <laughs> เคี่ยวกันเด้อ เคี่ยวกันเด้อ มู พ่อเข้ามา พ่อเข้ามาของเรา มาแม่ เฮ็ดขัดไงฮะ มู ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ อ่ะ แม่ดอกหนังให้อ่ะ กัดน้อยๆ เนี่ย กัด กัดใหญ่กว่านี้ ฮะ แม่เอาใส่นี่มันให้เด้อ แม่บ่กินละอิ่มนะ กินหนึ่งก็บ่เบิด กินบ่กุ้งใหญ่ นี่ ใช้กุ้งใหญ่ไอ้ลูก กุ้งใหญ่ใช้ นี่กุ้งใหญ่ กุ้ง กุ้ง กุ้งไง เฮ้ย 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 เต้น เต้นให้ป้าลุงมาไง เต้น
ไม่ยังบอก
เออ เอานำเอื้อยมากิน
ไม่ยัง
เออ เอานำเอื้อย
มา
ขนมแซ่บ ขนมแซ่บ แซ่บ ขนมแซ่บ
น้ำ
หืม
แม่มา
แม่นบ่ หืม นั่งหาพ่อบุญอยู่พี่น้องเนาะ พ่อบุญถ่ายคลิปอยู่ค่ะ อื่นไปหน้าลูกเนาะ อื่นเนาะ ไม่น่าหาตู้ให้เนาะ อื่นเนาะ ได้หยังเด้ เมื่อตอนตู้นี่บ่ บ่ เก็บขนมจนเต็มกระต่าก็แม่จ่อยเก็บเอาเบิด <laughs> บ่ เอ๊ะ จ๊ะ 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 โดยโดย จ๊ะ ไผหัวรอบรอนี่ ไผนี่ จ๊ะ เบิ่งแม่สิเอานะ เอาอันนี่ให้กินน้ำนี่เบิ่ง เบิ่งแม่สิให้กินน้ำ อ่ะ เอาลูกกินเนาะ เอากินน้ำ คอยเด้อ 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 สำลักเด้อ อิ่มแล้วบ่ กะดิ้นซื่อ มาแม่สิกิน อ่ะ หลุดลงแล้ว แซ่บ แซ่บ อีหยังก็ถิ่มลง ถิ่มลงลูกข่อยนี่ โอ้ย เอ้า อยู่ซื่อนะกว่า อยู่ซื่อนะ อ่อนแอแท้นี่ อ่อนแอแท้นี่ ลูกสาวไปดิ อ่อนแอแท้ดิ ไหน เอามาไว้นี่ นี่ ยายจ๋า เอาไว้นี่ เอาเช็ดปาก อ่ะ เช็ดแม่ปาก เช็ดแก้มบ่ เอ้ย เอาเช็ดรถให้พ่อบุญ เอาเช็ด เช็ด เออ เอาเช็ด เช็ด เออ เช็ด เช็ดรถพ่อบุญเปื้อนนะ
บ่ปะ
ว้าย ไปสิ เช็ดรถแล้วไปสิมาเช็ดปาก <laughs> เฮ้ย ลูกเอ้ย เอาตัวมันบ่เปื้อนนี่ เช็ดปาก เออ เช็ด เช็ด เช็ดหูหลังไง เช็ดหูหลังไง เช็ดหูหลังก่อน เช็ดหูหลังก่อน หายอีกแล้วนี่ สะอาดอยากเช็ดรถให้พ่อก็ ไก่มาเลย ไม่ใช่ มันช่วงนี้ก้นแม่เปียกนะ ไปนั่งกระดาษ เห็นบ่ เห็นบ่พ่อนะ เห็นบ่พ่อบุญเฮานะลูก พ่อ ฮ้องดู พ่อเอ้ย ฮ้องพ่อได้ไหม พ่อเอ้ย พ่อ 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 พ่อเอ้ย ฮ้องไหม เฮ้ย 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 ใช่พ่อเฮานะ ฮ้องได้ไหม ฮ้องได้ไหม มาไว้แน่จ้ะ มาไว้แน่ ค่ำแล้วจ้ะ เมือแล้วพ่อเอ้ยจ้ะ
ป้า ป้า เจ๊ยัง
ป้าป้า ป้าป้า พุ่นน่ะ รถไฟมาแล้วพุ่นน่ะ รถไฟมาข้างหน้า พู้น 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 อีหล่าเห็นบ่ พู้น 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 นี่ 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 น่ะ งัว งัว เห็นบ่ งัวน่ะ
แม่
งัว มู
แม่
มู
แม่
ฮะ งัวน้อยไล่รถ งัวน้อยไล่รถ เห็นบ่ งัวน้อยไล่รถ <laughs> งัวน้อยไล่รถ เห็นบ่ งัวน้อยยังคือมาไล่รถนะพุ่นน่ะ เฮ้ย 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 เห็นบ่งัวน้อย ฮะ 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 มาเลย ฮะ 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 เห็นบ่งัวน้อย ฮะ แม่ว่ะ ได้ยินบ่มันฮ้อง ฮะ ฮะ ได้ยินบ่ ฮะ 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 หมูว่ะ ทางไหนลูก เสียงยัง มันมืด มันบ่เห็น ฮะ แม่นมาแล้ว แม่นมาแล้ว ฮะ แมวมูมาแล้ว แมวมู มู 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 ใช่ลูก ใช่ งัวนะ โอ้ มันก็ไปอยู่แล้วบ่ เอ๊ะ ลงไปหาพ่อปะ พ่อไปหาพ่อเขาปะ สิเกือบเมนะ เราไปหาพ่อบุญ หาพ่อบุญปะ หาพ่อบุญปะ ปึ๊บ มู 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 ใช่แล้ว ຫ້ອງໄອ້ນີ້ ເນຍ ພໍ່ບຸນຢູ່ ນັ່ງຢູ່ ນັ່ງກະຕູບນະ ຫ້ອງລະໄປ ໄປ ໄປຄ່ະ. ດູທຳໜ້າ ເບິ່ງ ແມ່ຊິໄປຂໍເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳນຳເອື້ອຍຊົມໂອເບິ່ງ. ໂອ້ຍ ແມ່ປວດຍ່ຽວແຫຼະ. ໄປ ມາໃສ່ເກີບ ໃສ່ແມ່ເກີບ ໄປ ແມ່ຊິພາໄປ ເກີບກ່ອນ ໃສ່ເກີບກ່ອນ ໃສ່ເກີບກ່ອນ. ດຽວ ດຽວ ເບິ່ງ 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 ແມ່ໃສ່ໃຫ້ ເກີບງາມນີ້ ແມ່ໃສ່ໃຫ້. ບໍ່ເຫັນອີຫຼ້າຊ້ຳ ກ້ອງກໍໄດ້ ບໍ່ເຫັນອີຫຼ້າຊ້ຳ. ຈິວ ຈິວ ຈຸນ ງາມເນາະ ເກີບນີ້ເນາະ ງາມເນາະ. ໃສ່ແລ້ວ ໄປໃສ່ບັດ ງາມແລ້ວ ງາມແລ້ວ ໃຫ້ປ້າລຸງເບິ່ງແດ່ ນີ້ ນີ້ ງາມ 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 ງາມ. ໄປ ຈະໄປ ມາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມາຕໍ່ກັນຢູ່ພີ້ເນາະ. ໂອ້ ພໍ່ເພິ່ນພາຂີ່ລົດ ໂອ້ ຍິ້ມເປີຍເປີຍແລ້ວພຸ້ນ ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຂອງທີ່ເພິ່ນມັກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ป้าจ่อยກໍຊິຂໍຈົບຄລິບພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນເນາະ. ມາຕໍ່ກັນຢູ່ພີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີປ້າລຸງເອີຍ ເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບป้าจ่อยໂດຍທີ່ບໍ່ກົດຂ້າມໂຄສະນາເນາະ. ນີ້ກໍຂໍຈົບແມ່ນພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນເນາະ. ໄປແລ້ວ ກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ.